2025 Toyota Corolla ความสมบูรณ์แบบของรถซีดานขนาดกระทัดรัด Toyota Corolla 2025 มาถึงแล้ว ยังคงรักษาชื่อเสียงในฐานะรถซีดานขนาดกระทัดรัดที่น่าเชื่อถือ ประหยัดน้ำมันและเต็มไปด้วยเทคโนโลยีล้ำสมัยมาอย่างยาวนาน ปีนี้ Toyota ได้ปรับปรุงดีไซน์สมรรถนะและเทคโนโลยีต่างๆ เพื่อให้ Corolla ยังคงเป็นตัวเลือกอันดับต้นๆสำหรับทุกคนไม่ว่าคุณจะมองหารถที่เหมาะสำหรับการขับขี่ในชีวิตประจำวัน รถไฮบริดที่ประหยัดน้ำมันหรือรุ่นสปอร์ตที่ให้ความเร้าใจ Corolla 2025 ก็มีตัวเลือกที่ตอบโจทย์ทุกความต้องการ Toyota ได้ปรับดีไซน์ภายนอกของ Corolla 2025 ให้ทันสมัยและโดดเด่นยิ่งขึ้นกระจังหน้าดีไซน์ใหม่ให้ความรู้สึกสปอร์ตและดุดันมากขึ้น ผสานกับไฟหน้าเลดที่เพรียวบางและดูโฉบเฉี่ยวยิ่งขึ้น เส้นสายตัวถังถูกออกแบบให้ดูโฉบเฉี่ยวและช่วยเพิ่มประสิทธิภาพด้านอากาศพลศาสตร์ทำให้รถมีเสถียรภาพมากขึ้นและช่วยประหยัดน้ำมันได้ดีขึ้น นอกจากนี้ Toyota ยังเพิ่มสีตัวถังใหม่เช่นสีน้ำเงิน Midnight Blue สีแดง Metallic Red และสีขาวมุก Pearl White ให้คุณเลือกตามสไตล์ที่ชอบรุ่น SE และ XSE มาพร้อมกับกันชนดีไซน์สปอร์ตล้ออลลอยขนาด 18 นิ้วและองค์ประกอบสีดำที่เสริมความดุดันให้กับตัวรถ ในด้านสมรรถนะ Corolla 2025 ใช้เครื่องยนต์เบนซิน 2.0 ลิตร 4 สูบให้กำลัง 169 แรงม้าและแรงบิด 151 นิวตันเมตร จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ CVT ที่ให้การขับขี่ที่นุ่มนวลและประหยัดน้ำมันมากขึ้น นอกจากนี้ Toyota ยังพัฒนาให้การตอบสนองของเกียร์ดีขึ้น ทำให้การเร่งเครื่องรู้สึกเป็นธรรมชาติมากขึ้น รุ่น SE ยังมาพร้อมกับ Paddle Shifter สำหรับผู้ที่ต้องการควบคุมเกียร์เอง เพิ่มอรรถรสในการขับขี่ให้สนุกยิ่งขึ้น สำหรับผู้ที่ต้องการความประหยัดน้ำมันสูงสุด Corolla Hybrid เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจใช้เครื่องยนต์ไฮบริดขนาด 1.8 ลิตรที่ให้ประสิทธิภาพการใช้น้ำมันสูงถึง 50 ไมล์ต่อแกลลอน ประมาณ 21 กิโลเมตร ลิตร ซึ่งถือเป็นหนึ่งในรถที่ประหยัดน้ำมันที่สุดในกลุ่มซีดานขนาดกระทัดรัด ไฮบริดรุ่นใหม่นี้ยังเพิ่มระบบขับเคลื่อน 4 ล้อ AWD ที่ช่วยให้ควบคุมรถได้ดีขึ้นในสภาพถนนที่ลื่นและขับขี่ได้อย่างมั่นใจมากขึ้น ระบบเบรกแบบสร้างพลังงานกลับคืน Regenerative Braking ยังได้รับการปรับปรุงให้ดียิ่งขึ้น ทำให้ชาร์จแบตเตอรี่ได้มีประสิทธิภาพมากขึ้น ภายในห้องโดยสาร Corolla 2025 ถูกออกแบบให้ทันสมัยและหรูหรายิ่งขึ้น เบาะนั่งใช้วัสดุระดับพรีเมียม โดยมีตัวเลือกหนังสังเคราะห์ Softex สำหรับรุ่นสูงสุดเบาะหน้าออกแบบให้รองรับสรีระได้ดีขึ้น และมีระบบทำความร้อนให้เลือกสำหรับสภาพอากาศหนาว นอกจากนี้ Toyota ยังเพิ่มพื้นที่วางขาสำหรับผู้โดยสารด้านหลังเพื่อให้เดินทางไกลได้สะดวกขึ้น เทคโนโลยีภายในรถก็ได้รับการอัปเกรดเช่นกัน หน้าจอสัมผัสขนาด 8 นิ้วเป็นมาตรฐานทุกรุ่นรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายรุ่นสูงสุดมาพร้อมกับหน้าจอขนาด 10.5 นิ้วและระบบเสียง JBL ระดับพรีเมียมเพิ่มความเพลิดเพลินขณะขับขี่แผงหน้าปัดดิจิทัลสามารถแสดงข้อมูลการขับขี่ เช่นอัตราสิ้นเปลืองน้ำมันระบบนำทางและการแจ้งเตือนด้านความปลอดภัย นอกจากนี้ยังมีระบบ Head Up Display ที่ฉายข้อมูลสำคัญขึ้นบนกระจกหน้าทำให้ผู้ขับขี่สามารถมองเห็นข้อมูลได้โดยไม่ต้องละสายตาจากถนน Toyota ยังเพิ่มความสะดวกสบายด้วยระบบสั่งงานด้วยเสียงที่ล้ำสมัย ผู้ขับขี่สามารถใช้คำสั่งเสียงเพื่อปรับอุณหภูมิ ส่งข้อความหรือขอเส้นทางได้โดยไม่ต้องละมือจากพวงมาลัย นอกจากนี้ยังมีพอร์ตชาร์จ USB-C หลายตำแหน่งให้ทั้งผู้ขับขี่และผู้โดยสารได้ใช้งาน ด้านความปลอดภัย Corolla 2025 มาพร้อมกับ Toyota Safety Sense 3.0 ซึ่งรวมฟีเจอร์ช่วยขับขี่ที่ล้ำสมัย เช่นระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบเตือนออกนอกเลนพร้อมพวงมาลัยช่วยปรับทิศทาง ระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติพร้อมตรวจจับคนเดินถนนและนักปั่นจักรยาน รวมถึงระบบอ่านป้ายจราจรรุ่นสูงยังเสริมด้วยระบบเตือนจุดอับสายตาและระบบเตือนการจราจรด้านหลัง ช่วยเพิ่มความปลอดภัยในการขับขี่ทั้งบนทางหลวงและในเมือง สำหรับผู้ที่ชอบความสปอร์ตรุ่น SE และ XSE จะให้ประสบการณ์ขับขี่ที่เร้าใจกว่าเดิม มาพร้อมช่วงล่างแบบสปอร์ตที่ช่วยให้เข้าโค้งได้มั่นใจยิ่งขึ้น พร้อมดีไซน์ภายในที่มีการเดินตะเข็บสีตัดกัน แป้นเหยียบอลูมิเนียมและพวงมาลัยหุ้มหนังที่ให้สัมผัสพรีเมียม Corolla 2025 ยังให้ความอเนกประสงค์ในการใช้งาน ด้วยพื้นที่เก็บสัมภาระขนาด 13 ลูกบาศก์ฟุต และเบาะหลังพับแยกเศษ 60 ส่วน 40 ทำให้สามารถขนสัมภาระขนาดใหญ่ได้สะดวกขึ้น ไม่ว่าคุณจะใช้สำหรับการเดินทางไกลหรือการใช้งานในชีวิตประจำวัน Corolla ก็ตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์ Toyota ยังคงรักษาความเป็นผู้นำด้านความทนทานและความน่าเชื่อถือ Corolla 2025 มาพร้อมการรับประกันคุณภาพที่มั่นใจได้ โดยรับประกันพื้นฐาน 3 ปีหรือ 36,000 ไมล์ ประมาณ 58,000 กิโลเมตร และรับประกันระบบขับเคลื่อน 5 ปีหรือ 60,000 ไมล์ ประมาณ 96,000 กิโลเมตร สำหรับรุ่นไฮบริดการรับประกันแบตเตอรี่ขยายเป็น 10 ปีหรือ 150,000 ไมล์ ประมาณ 240,000 กิโลเมตร ในตลาดรถซีดานขนาดกระทัดรัดที่มีการแข่งขันสูง Corolla 2025 ยังคงเป็นตัวเลือกที่ดีที่สุดด้วยการผสมผสานระหว่างเทคโนโลยีล้ำสมัย สมรรถนะที่ประหยัดน้ำมันระบบความปลอดภัยระดับแนวหน้า และความน่าเชื่อถือที่ได้รับการพิสูจน์มาแล้ว หากคุณต้องการติดตามข่าวสารเกี่ยวกับรถยนต์รุ่นใหม่ รีวิวเชิงลึกและการเปรียบเทียบรถยนต์รุ่นต่างๆ อย่าลืมกดติดตาม DriveCulture และรอติดตามคอนเทนต์ที่น่าสนใจเพิ่มเติมเร็วๆนี้